หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
Right after me. And I can't say.
สวัสดีครับ อาร์ตครับ จิรเดชไกรศรีครับ ทุกคนครับ มองผมหน่อยครับ อ่อยอยู่นะครับ
เอาละหลายคนไอได้ติดตามผลงานของอาร์ตนะฮะนั่นก็คือวิ่งสู้ฟัดทั้งสี่ภาค
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่นี่คือยังไงนะปิดไฟสร้างกระแสเหรอ
สร้างกระแสสร้างกระแสเฟรมเขาเขาโด่งดังตอนเนี้ย
อ้าวเฟรม เพื่อนฝูงกำลังโจทย์จัน มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณเหรอฮะ ช่วงนี้มันยังไงเล็กมันมีอะไรเหรอ
โอ้ยสามร้อยคอมเมนต์พูดถึงเฟรมมาสองร้อยเก้าสิบแล้วอะ
ชม นี่เพื่อนบอกว่าปิดไฟสร้างกระแสเลย
ไม่ไม่ไม่ basement เราไม่ใช่ไทยอย่างนี้เรายืนยันความเป็นตัวเองว่าเราไม่ชอบผู้ชายอย่างเงี้ยคือใครจะแย่งก็ลุมแย่งไปแต่วันนี้ขอยืนเฉยๆดีกว่า
นี่ไม่ใช่แบบที่เรามองหาเลย
มาแล้วอย่ามาเลยคนคนดูดูเสร็จปุ๊บเฟรมมั่นหน้าว่ะมา
จะบอกว่าที่มั่นได้เพราะว่าหน้าเป๊ะหน้าเป๊ะอยู่ไง
ข้อดีของการที่เป็นแฟนผมนะครับก็คือผมจะเป็นคนที่โคตรจะเอาใจใส่มากเลยครับ ผมคิดผมเชื่อตลอดเวลาว่าเออ มันจะต้องมีสักคนหนึ่งนะที่ชอบคนที่ใส่ใจที่ชอบคนที่ดูแลที่ชอบคนที่เอาใจใส่ที่ชอบคนที่แคร์แฟนมากเหมือนอย่างที่ผมเป็น ผมก็รออยู่ว่าเออเผื่ออนาคตอาจจะเจอคนแบบนั้น
ป๊อปปิดไฟเลยอ่ะ
ว้าวว้าว อีเล็ก อีเล็กเป็นไรอ่ะอีเล็กเป็นไรอ่ะ
สะดุดสะดุดผม สะดุดผม โธ่เว้ย
เป็นคนชอบคนที่เอาใจใส่ครับแล้วก็จริงๆเพชรเป็นคนดื้อสิ่งที่พี่เขาทำมาเพชรรู้สึกว่าเพชรอาจจะต่อต้านก็ได้แต่ว่าเพชรจะทำให้พี่เขารู้ว่าการที่จะแบบเชื่อใจคนอื่นอ่ะมันเป็นยังไงครับ
โอ้โหโอ้โห
มีสิ่งหนึ่งนะครับที่คนที่เป็นแฟนผมนะครับจะต้องรู้ก็คือผมเป็นคนที่ไม่กินปลาเลยไม่กินปลาเลยจะไม่ทานปลาทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มเลยครับ ถ้าสมมุตินะครับมีเมนูปลาหมดเลยแล้วก็มีข้าวเปล่ากับซีอิ๊วขาวนะครับผมเลือกที่จะกินข้าวกับซีอิ๊วขาวมากกว่ากินข้าวกับปลาครับ
บุญรอดพี่อยากใช้โอกาสนี้ขอบคุณบุญรอดนะฮะ ที่อยู่รอดมาถึงซีซั่นนี้โดยไม่เป็นอะไร พี่ขอบคุณมาก ตอนนี้ท้ายซีซั่นแล้ว พี่ลุ้นตลอดเลยว่าว่ามึงว่ามึงจะตายในงานหรือเปล่า บรรยากาศจะสลดมากขอบคุณที่ดำรงชีวิตมาถึงซีซั่นนี้นะโอเคฮะขอบคุณมากเลยนะฮะเอาละ
ตบมือให้ตัวเองว่ะตบมือให้ตัวเองว่ะ
หนุ่มโสดครับดับไฟหนึ่งคนพาอีกหนึ่งคนมาเจอเรา เชิญครับ
เชิญค่ะ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบาย จะเปิดใจให้เธอรู้ ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน